สวัสดีครับผมคือต้าดิฟเฟอร์นี่คือเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ อ่า วันนี้ลง map เป็น map Puzzle นะครับผม วันนี้เราผมก็จะมาลองเล่นดู <laughs> เห็นเขาว่ามันน่าจะสนุกมั้ง ไหนอะไรเนี่ยจิมิกไซบุ๊กบ็อกอ๋อ Welcome to Puzzle Make your castle and get gift There will be level for you to so you will see เหมือนจะเป็น อ่า แนะนำ โอเคก็ไม่มี ก็ตกแต่งไปด้วย เหมือนจะเป็น เขาบอกว่ามันจะเป็นเกมคล้ายๆ คำว่า Puzzle นี่ก็คือจิ๊กซอว์ก็น่าจะเป็นเกมเกี่ยวกับปริศนา อะไรวะเนี่ย แจ็ค แจ็คสปาโร่ สปาโร่สแปร์ <laughs> มันนะถ้าผมอ่านมันเป็นว่าสปาโร่ แจ็คสปาโร่อะไรดอนโดนัท ไปดูโดนัทดิ โดนัทคืออะไร เดี๋ยวผมขอโทษครับ ขออภัยที ขอลดเสียงหน่อยนึง สัก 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 สักประมาณนี้ โอเค หวังว่าไม่น่าจะเกิดเสียงดังขึ้น โอเค There was nothing about the เฮ้ย อะไรวะ Go on do not stop อืม ไปแบบไม่ต้องหยุดเหรอ คืออะไรวะ คำเดียวกันวะ เฮ้ย ใช่ป่าวะ ถูกต้อง ไปไหนเนี่ย เฮ้ย ประตูเดียวกันแล้วเนี่ย ใช่ไหม ใช่เลย คุณหลอกดาว มึงจะให้กูเลือกทางเดินทำไมเนี่ย ก็อันเดียวกัน ถ้าไม่ผิด นี่คือรูปภาพ น่าจะเป็น แฟบ แฟบ ทำไงวะ เอ้ย ไปไม่ได้เหรอ stop อะไรอ่ะ เดินไปอย่าหยุด ยังไงวะ ฟ้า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  ไปไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เหี้ย ตกกระจาย อ๋อ ไอ้นี่ได้ เดี๋ยวเก็บก่อน เฮ้ย กูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ โอเค ไหนๆเราก็เดินประตู เจอประตูละ ไปกันเลยดีฟ่า insert เอช ทู โอ ใช่ปะ เอช ทู ศูนย์ หรือ เอช ทู โอ เอช ทู โอ ก็คือน้ำนะครับผม The key is P H U อะไรเนี่ย ลาวา เดด มึงโดนลาวาก็คือมึงจะตาย แล้วกูจะใส่ตรงไหนวะ นี่ก็คือ เราต้องหาที่ตัก นี่ไง แม่ไอเทม อยู่บนหัวกูแท้ๆ ต้องตักน้ำใช่ไหม ใส่ตรงไหนวะ ใส่ตรงนี้แล้วกัน เรียบร้อย เป็นไงบ้างเพื่อน เฮ้ยแห้งว่ะกูขอน้ำหน่อย น้ำใครไม่รู้กูเก็บก่อนเผื่อจำเป็น เฮ้ยเอาไฟออกดิ โอเค ไป Don't fall ทำไม are you waiting back me now อะไร Back me and see what happened อืมไปนี้ไปไหนวะ ข้างล่างคืออะไรอ่ะ ลองลองลองดู ชี้อะไรวะ อ่า ตอนนี้คุณต้อง อะไรวะ เชี่ยกูต้องตายเหรอ จำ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 ทำโอ๊ยกูก็ตายดิเย็ดแม่ เพื่อโอ้โหจุดที่สูงเพื่ออะไร เหตุเจตนามึงแค่นี้ใช่ไหม กูก็ตายอ๋อเขาบอกว่า อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไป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  ซีเหรอ อันนี้ปะวะ กดลองกดลองกด ไม่รู้เรื่องเลยคำใบ้งงมากๆเยสแม่ถูกต้องนะครับ เฮ้ยเอ้ยไอ ถ้าเรากดผิดมันจะเดินอะไรวะ มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม โอเคไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆ เอาไหนวะ โอ้ม บีคลิอัส คุเรียอะไร How many door มีประตูกี่ มีประตูเท่าไหร่เหรอ แล้วก็ be careful don't คำตอบอยู่นี่ คำตอบ มีสามเหรอ แล้วก็มีสี่ เราจะต้องไปดูคำตอบกันครับ เราต้องไปหาคำตอบสิคำตอบอยู่ตรงนั้นเขาบอก โอเคขุดๆไป แต่มันขุดช้าจังวะ ลืมไปเป็นมือ จึ๊บโอ้โหเลือดกูลดเลย หินอะไรวะเนี่ย เอาอีกอะไรจะออกยาก ปึ๊บโอ้ยลาวาว่ะ ลาวาอยู่บนหัวกูนี่เอง ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยตัน เชี่ยเอ้ย ขวาตันซ้ายโออิชิ ไปไหนดี ไปหา ซ้ายตัน ไปหาคุณตัน ต้องทุบ ต้องลองทุบ ไม่มีอะไรที่เราไม่รู้ ถ้าเราไม่ทุบ ไอ้เย็ดแม่ ได้เฉย มันเป็นสัญชาตญาณของผมเองครับ อะไรวะเนี่ย way way to the start ยังยังยังกูยังไม่รู้เลยคำตอบ เอ๊ะมีหนึ่ง สอง สามอ้าวกูรู้แล้ว turn back to the start here แป๊บหนึ่ง อันนี้มันคือเหี้ยอะไรเนี่ย ขุดมาตรงนี้ได้ป่าวะ แลใจยากครับ งั้นไม่เป็นไร ไปประตูสามเลย way to the start yeah ลง อ๋อ ไอ้ทางนี้ที่กูสงสัยนี่เอง ปรากฏว่ามี เออ มีสามนะครับ โอเค ถูกต้อง มีอะไรไหม อะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย ลาวา ลาวา อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค เล่นไม่ค่อยยาก ชิบหายละ หมดยังวะ จะลง โอเค เฮีย กูต้องกระโดดหรือนี่ เย่ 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 เย่เว้ย จะถึงแล้ว จะถึงแล้วเย่โอ้โห ถึง สุดยอดมาก อะไรวะ ทางแยก ทางแยก ไป สิบรี่มันคือ ไม่มีของ หรือกูต้องใส่ของลงไป โอเค งั้นก็ใส่ไป เหมือนจะไม่ได้ใช้ด้วย มีอะไรปะวะทำไมมันโล่งๆ สวยมาก สวยมากมั้ง อะไรวะ Check out my order app file auto now init ไอ้เหี้ยอะไรวะ แม่งมองไม่ค่อยเห็นเลย ตาไม่ค่อยดี อืม by Kira ไม่ใช่คีล่า ไอ้เหี้ยแม่ <laughs> คาคายล่าเหรอวะ เดอะพ่องไอ้เหี้ยแม่ง เอ๊ะ The Puzzle ไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ กูตกใจ The Puzzle ไม่มีอะไรอะ Please like ถ้าคุณสนุก ก็เอ้ย โปรดไลค์ถ้าคุณรู้สนุกรู้สนุกอ่ะเอ่อ thank you for playing ขอบคุณที่เล่น แล้วก็ download again to ready เอ้ย replay โหลดใหม่ถ้ามึงอยากเล่นอีก โอเคครับ เหมือนจะจบแล้วสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับโว้โหอย่าลืมดู puzzle ต่อไปมั้ง ถ้ามี